Good morning, student.
Good morning, teacher.
อ่า Good morning. เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้ is am are หรือเราเรียกง่ายๆว่า verb to be เดี๋ยวเรามาทบทวนกันเนาะนะคะ แป๊บหนึ่งเดโชเข้ามา อ่าเดโช good morning. เดโชโอเค อ่ามาดู มาดูแล้วออกเสียงตามคุณครูนะคะ คำแรก is ตัวเนี้ยออกเสียงว่า is อ่าออกเสียงตาม is
Is
อ่า is
Is
A M am
M
A R E are
A R E R
อ่าแปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ เอาใหม่พร้อมกัน is is
I S I S E
A M am
A M M
A R E are
A R E R
แปลว่าเป็นอยู่คือ
แปลว่าเป็น แปลว่าเป็นอยู่คือ
อ่ะอีกรอบพูดเอง one two three
I S I S
อ่ะ
M M M A M
แปลว่าเป็นอยู่คือ
อ่ะ stop คุณครูให้สะกดด้วยจ้ะ
R
โอเค แปลว่า
แปลว่าเป็นอยู่
เออแปลว่าเป็นอยู่คือ มาดูการใช้นะคะ อ่ะคำแรก ออกเสียงว่า I ประธาน I ใช้กับ am อ่ะประธาน I ใช้กับ am โอเค กันนี่คือใครคะ ที่เข้ามาใหม่คือใครลูก Introduce yourself please.
พรพิมลค่ะ
พรพิมล
บอกไปปบปับ
โอเค พรพิมลน่ารักมากพรพิมลเปิดกล้องให้ครูจำหน้าได้ละ เอาใหม่ ประธานเป็น I ใช้กับอะไรนะคะ ใช้กับอะไรเอ่ย
ใช้กับ am ค่ะ
อ่า ใช้กับ am อ่า
am ค่ะ
ใช้กับ am อ่าประธาน I ใช้กับ am อ่าจำง่ายๆ I ใช้กับ am I จะใช้กับอย่างอื่นไม่ได้เลย จะใช้กับ am เท่านั้นจำแค่นี้นะ ถ้าเจอตัว I ตัวเนี้ย ใช้กับ am อย่างเดียว จะใช้ I กับ is ได้ไหม ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
อ่า ไม่ได้ I ใช้กับ are ได้ไหม ไม่ได้นะคะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ครับ
เออเขาอยู่คู่กันสองคนเนี้ยเขาจะไม่ออกห่างจากกัน I ใช้กับ am เสมอ มาดูตัวต่อไป ประธานเป็น he เป็น she เป็น it เห็นไหม h e he s h e she I t it ตัวเนี้ย he she it คนคนเดียว สิ่งของสิ่งเดียว สัตว์ตัวเดียวให้ใช้กับอะไรคะ ใช้กับอะไร อันนี้ออกเสียงว่าอะไร is ตัวเนี้ย
Is
very good อายาวันก็คือ he she it คนคนเดียว สิ่งของสิ่งเดียว สัตว์ตัวเดียว เราจะใช้กับ is จำไว้นะ เราจะใช้กับ is มาดูอันต่อไป ประธานเป็น you we they หรือคนหลายคน สิ่งของหลายสิ่ง สัตว์หลายตัว ใช้กับอะไรคะ A R E ออกเสียงว่าอะไรจ๊ะ
อาค่ะ
อา
Very good ออกเสียงว่า
อา
are ครูย้อนกลับไปใหม่เนาะสำหรับคนที่เข้ามาช้า ย้อนกลับไปใหม่ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการใช้ is am are นะคะ การใช้ is การใช้ am และการใช้ are ซึ่ง is อ่านว่าอะไรคะ
Is
is very good อายาวัน
Is
very good ธันวา am อ่านว่า
M
Am
am very good A R E อ่านว่า
R
R R
are ซึ่งมันแปลว่าอะไรคะ
เป็นอยู่คืออยู่คือ
แปลว่าเป็นอยู่คือ very good แล้วคุณครูก็มาพูดถึงหลักการใช้ของมัน I ใช้กับอะไรเท่านั้น
Am เท่านั้น
Am
very good I ใช้กับ
เท่านั้น
am เท่านั้น แล้วครูก็มาสรุปอีก ประธานอะไรคะ ออกเสียงพร้อมกัน ประธาน
He
he ประธาน
อี He
อันนี้คือ
He
she ประธาน
He
it
It
อ่ะ
It
คนคนเดียว สิ่งของสิ่ง
คนเดียวสิ่งของเดียว
เดียว
เดียว
สัตว์ตัว
สัตว์ตัวเดียว
เดียว ใช้กับอะไรคะ
Is
อ่า very good ใช้กับ is ต่อไปอันที่สามประธานอะไรจ๊ะ
You
You ประธาน
You We
We ประธาน
They
They คนหลายคน
They
สิ่งของหลาย
คนหลายคนสิ่งของหลายสิ่ง
สิ่ง สัตว์หลายตัว
สัตว์หลายตัว
ใช้กับอะไรจ๊ะ
ใช้ใช้กับ R R
Very good ใช้กับ are มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง I เห็น I ไหม
I am student.
I ใช้กับอะไรคะ
Am.
Very good ใช้กับ am อันนี้อ่าอ่านพร้อมกัน I am a student.
I am. I am a student.
I am a student แปลว่าอะไร I am a student.
ฉันเป็นนักเรียน
Very good ไอวันฉันเป็นนักเรียน ต่อไปมาดูข้อที่สอง we ประธานเป็น we สังเกตประธานเป็น we we ใช้กับอะไรคะ
Is
Is ครับ
Is
is am หรือ are
Is
Is
คิดก่อน we แปลว่าอะไร
Is. Is
we แปลว่าอะไร
We แปลว่าพวกเรา
พวกเราแสดงว่ามีกี่คน
หลายคน
เอ่อมากกว่าหนึ่งคน
หลายคนอ่า มีมากกว่าหนึ่ง
มากกว่า
ใช้อะไรคะ
ใช้ is เอ้ยใช้ is
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากกว่าหนึ่งเราใช้อะไร ใช้ is ใช้ am หรือใช้ are
ใช้ is is เอ้ย
Is
ใช้ are
เออ จำเลยมากกว่าหนึ่งใช้ are มีหนึ่งใช้อะไร มีหนึ่งใช้
Is
is มากกว่าหนึ่งใช้ are อ่า
R
มาดูต่อเนี่ย เราก็จะเป็น we are happy. What does mean in Thai we are happy? แปลว่าอะไร
พวกเรามีความสุข
อ่า พวกเรามีความสุข very good ต่อไปข้อที่สาม นี่ประธานเป็น she she หมายถึงใคร
Is is หมายถึงเธอ
เออหมายถึงเธอ มีกี่คน
คนเดียว
She
คนเดียวใช้อะไร ใช้ is ใช้
She is a doctor ใช้ is ครับ
am หรือใช้ are อ่า very good ใช้ is ตามให้ทันนะคะ คน เดียวใช้กับ is she is a doctor แปลว่าอะไร
She is a doctor.
she is a doctor
เธอคือคุณหมอ
อ่าหล่อนก็คือหมอ ต่อไป it แปลว่าอะไร it อืม มันใช่ it แปลว่ามัน
มัน
มีกี่
เพลงแพ้อะไรอ่ะ
ใช้ใช้
มัน
is
อ่า มีตัวเดียวใช้กับอะไรคะ
ใช้ is
Very good ใช้ is เห็นไหม พอเราเริ่มเข้าใจเราก็จะไปได้แล้วอ่ะต่อไปอ่า Decho ให้เป็นพระเอกในห้องนี้เลย Decho and Dew Decho and Dew มีกี่คน มีกี่ มีกี่คนคะ
สอง
อ่า มีสองคน Decho and Dew
R ใช้ R
เดี๋ยวมีใครขอเข้ามาแป๊บหนึ่งอ่า อาริยา Good morning อาริยา อาริยา good morning.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่านักเรียนดู มาดูต่อ They show on and deal มีกี่คน
เดส มีกี่คน มีสอง
กี่
มีสองคน
คนค่ะใช้
อ่ามี
ค่ะ
R
สองคน ใช้อะไรมีสองคน They show and deal
ใช้ R ค่ะ
ใช้ R ครับ
อ่า They show on and deal ใช้
ใช้ R ครับ
R They show and deal ใช้
R
R very good มาดูต่ออุ้ยคนนี้คือใคร
ลิซ่า
ว้ายเป็นลิซ่า อ่า ลิซ่ามีกี่คน
ใช้ is
Very good ก็คือใช้อะไรคะ ลิซ่าคนเดียวใช้กับ
is ใช้ is
is very good เห็นไหมลิซ่า
ลิซ่า is beautiful
อะไรนะ นี่ลิซ่า beautiful is beautiful แปลว่าอะไร
ลิซ่า is beautiful สวยลิซ่าสวย
สวย สวยไหมล่ะ ลิซ่าสวยไหม
สวย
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 อ่า ต่อไป you and I you ก็คือคุณ and I คุณกับฉัน มีกี่คน you and I
สอง
อ่า มีสองคนใช้อะไรจ๊ะ
คน R
very good ใช้
ครับ
are ต่อไป เนี่ย student สังเกตไหม student ครูเติมอะไรเข้าไป
เติม S
แสดงว่ามีกี่คน
มีมากกว่าหนึ่งคน
very good มีมากกว่าหนึ่งคนใช้อะไรจ๊ะ
ใช้ R ค่ะ
very good อายวันใช้ are เดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้มีอายวันมีตังแล้วก็มีธันวาเหรอ โอเค student are playing football นักเรียนทำอะไร นักเรียนทำอะไร
นักเรียนเล่นฟุตบอล
very good นักเรียนกำลังเล่นฟุตบอลอ่ะมาดูข้อนี้ you ประธานเป็น you a teacher at มนจรัสสิงห์อนุสรณ์ประธานเป็น you you ใช้กับอะไรเอ่ยในกฎ
Is
is am หรือ are
Is
Is
จำกฎได้ไหมจำกฎได้ไหมย้อนขึ้นไป
Is
you ใช้กับอะไร
ใช้ is
ดูกฎดูกฎ
ใช้ R
เออ ใช้กับ are very good ใช้กับ are อ่าก็จะเป็น are you a teacher คุณเป็นคุณครูในโรงเรียนมนจรัสสิงห์ใช่ไหมอ่าเข้าใจยัง เข้าใจหลักการใช้
ไม่ใช่
is am are หรือยัง
นะครับ
อ่าย้อนกลับไปเนาะสำหรับคนที่กำลังเข้ามาครูย้อนให้อีกหนึ่งรอบสรุปก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดอ่ามาดู
เข้าใจแล้วค่ะ
วันนี้เราจะเรียนเรื่องการใช้ is am are แล้วครูก็มีให้อ่า is อ่านว่าอะไรนะ is
Is
Is A M อ่านว่า
M
am
A R E คือ
R
R แปลว่าอะไรจ๊ะ
เป็นอยู่คือ
เป็น you คืออ่า I I ใช้กับอะไรเท่านั้น
Am ใช้ กับ am
Very good. I ใช้กับ am เท่านั้น แล้ว he she it คนคนเดียว สิ่งของคนเดียว สัตว์ตัวเดียวใช้กับอะไรคะ
Is
ใช้กับ is อ่า
Is
ใช้กับ is very good ต่อไป you we they คนหลายคน สิ่งของหลายสิ่ง สัตว์หลายตัว ใช้กับอะไรคะ
R
อ่า
ครับ
very good เดี๋ยวคุณครูมีใบงานให้ทำปึ๊บ แต่ก่อนจะทำจริงเรามาช่วยกันก่อน เพื่อความสนุก <laughs> อ้าว ข้อที่หนึ่งใช้อะไร I ข้อหนึ่ง I ใช้กับอะไรจ๊ะ
ใช้ am
Very good.
M
I your one very good ต่าง
am
I ใช้กับ
am
am เออ I ใช้กับ am ต่อไป ข้อสองอ่ะ
ใช้ is
she ใช้กับอะไรจ๊ะ
Is
เออ she ใช้กับ is
Is
เออ she ใช้กับ is ข้อที่สามนะคะ Tom
Tom and Puppy
Tommy and Poppy มีกี่คน
R R ข้อสองใช้
R
เออ very good ใช้กับ
R
are เห็นไหมนักเรียนเข้าใจ My house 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 แปลว่าอะไร house
บ้าน
บ้านเออ
บ้าน
ใช้อะไรบ้าน
Is
Is
ใช้อะไรคะ ใช้ is เนาะ
Is
สวัสดีค่ะ พัชริดา Hello My house ใช้กับ is อ่า my house ใช้กับ is อ่า ต่อไป Joe at Joe a waiter at R C restaurant Joe อะ
M
โจ โจ
M
เป็นโจ โจ โจ โจ
I is
อ่า
Is
โจ โจคนเดียวนะคะ ใช้กับ is I S is สังเกตไหมอ้าวไปไหนอะเอา I S กูหายไปไหนอะเอามันหายอะอ่ะ มันซ่อนเหรอ อ่ะ ก็จะเป็น is อ่า ข้อนี้ครูวางไว้ตรงนี้ดีกว่า มันจะได้แบบไม่บังเนาะ อันนี้คือข้อที่ห้า ต่อไปข้อที่หก my brothers เติม s แสดงว่ามีกี่คนคะ my brothers เติม s
ใช้ ใช้ is
อ่า ใช้กับอะไรคะ
ใช้ is เออไม่ใช่ใช้ R
R
my brother ใช้กับอะไร
R
อ่า ใช้ are มีหลายคน
R
my brother ten years old อ่า ต่อไป bicycle bicycle แปลว่าอะไร bicycle
จักรยาน
เออ จักรยานกี่คัน
หนึ่งแคน
เนอหนึ่งคันใช้อะไร
ใช้
Is
is
ใช้อะไรคะ เออ ใช้ is ก็คือ bicycle is new อ้าวมันซ้อนกันเดี๋ยวครูวางไว้ข้างหลังแล้วกัน
is ใช้ is ครับ
อ่า bicycle is new ต่อไปข้อที่แปดล่ะ The children รู้จักไหม children children แปลว่านักเรียน เด็กๆ เด็กหลายคนเลย ใช้อะไรจ๊ะ children แปลว่าเด็กๆ เนี่ย เด็กๆ ในห้องนี้เต็มห้องนี้เลย
ใช
เอ่ อ ใช้กับอะไรคะ ใช้กับ are
R ใช้ L
R
อ๋อ ต่อไป Henry Henry รู้จักไหม Harry Potter ใช้กับอะไร
อ๋อ
แฮร์รี่
Henry ใช้กับอะไรจ๊ะ
is
เออ ใช้กับ is
is
มันมีสองอันนะครู
อะไรจ๊ะ ใช่ ใช้กับ ใช้กับอะไรทั้งคู่เลย
ทั้ง is และ are
อ่ะ
Is
นี่ก็คือ
ใช้ใช้
Henry is very young Henry Henry อายุเป็นยังไง
Is กับ is กับ
เป็นอายุน้อยมากเลย อายุแค่เท่าไหร่เอง ก็คือ he is five years old
แปด ห้าขวบ
อ่า ก็คือใช้ is กับ is เหมือนกัน ต่อไป Uncle Bob and his daughter มีกี่คน Uncle Bob
มีอยู่สอง
ลุงของบ๊อบ แล้วก็น้องสาวของเขา และลูกสาวของเขา
อ๋อมีสองคน
เออ ใช้อะไรคะ
สองใช้ R
Very good ใช้ are
R R
ต่อไป you เมื่อกี้ a teacher at A B C school เหมือนตัวอย่างข้อเมื่อกี้เลย ใช้อะไรจ๊ะ you ประธานเป็น you ใช้ is am หรือ are
ใช้ am
R
เออ are you จำได้ไหม
ใช้ are
เอ อ ใช้ are ต่อไป ต่อไปข้อที่สิบสอง สิบสอง ใช้อะไร
Is
R
ทำไมใช้ is เพราะประธานเป็น เป็นอะไรจ๊ะ
ใช้ are
อ่าประธานเป็น
ใช้
she she ใช้กับ
ใช้ is
is อันนี้จำง่ายๆ หลักการจำง่ายๆนะคะ
is
ใช้กับ is ต่อไปอันนี้ชื่อบินกับ can บินกับ cash อะไรเนี่ย มีกี่คน
ใช้ R
มีกี่คน
สองคนใช้
สองคนใช้
R
are
อ่า มีสองคน มีสองคนใช้ ใช้ are นะคะ มีสองคนใช้ are ปึ๊บ เราก็มาวางปึ๊บ แล้ว I อ่ะ I ใช้กับอะไร
ต่อไปเป็น am ต่อไปเป็น
Very good I ใช้กับ
am
ต่อไป am
am สุดท้ายล่ะ you you ใช้กับอะไร
am
you you you
am am
เหมือนข้อสิบเอ็ดเลย you you
U is
you
You are.
เออ you อะไรคะ
You are best friend.
You are
You are.
You are my best friend คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน อ่ะ เดี๋ยวคุณครูส่งใบงานเข้าไปในกลุ่มแล้วทำเหมือนเดิมกติกาทำเสร็จค่อยออก
ฉัน
เพราะครูเช็คงานนะจ๊ะ
หนูแคปรูปไว้แล้วค่ะ
โอ้สุดยอดเลยแคปรูปไปแล้วด้วย แต่ไม่ให้เอาของครูส่งนะ เออ